ย่างกุ้ง
อุ๊ย
ไปทะเลเราไม่กินกุ้งแล้วเรากลับมากินกุ้งที่บ้าน กุ้งตาโนบนะตาโนบตกกุ้งที่แม่น้ำมานี่ ย่างกุ้งแล้วนุ่นไปจับกุ้งนุ่นพี่โฟกเอาขึ้นมาในจานแล้วดูดิ มีกี่ตัว นับก่อนเร็ว ไหนอ่ะ สุกแล้ว3ตัว มือย่างมือย่าง ตาบอกว่าพอจะตกได้แต่ละวันวันหนึ่ง5ตัวบ้างแล้ววันนั้นได้7ตัวใช่ป่ะ
อือฮึ
เราย่างกินวันเดียวหมดเลย <laughs> แต่ในห้องในตู้เย็นมีอีก5ตัวใช่ป่ะวุ้นหรือ6
เออ ว่าหกตัว
นี่เขาไปตกอีกแล้วเนี่ย
นี่วางนี้ นี่จับดีเนี่ยจับ
เดี๋ยวที่เหลือก็เอาไว้ต้มยำก็ได้เนาะ ตาเขาไม่กินย่าง โอ้ยเก่งจังเลยไหนดูดิกุ้งกัดเปล่า ไหนโอ้เก่งไหนชูขึ้นมาเร็วชูขึ้นมาแม่ถ่ายรูปกุ้งก่อนไหนถ่ายรูปกุ้งก่อนยิ้มดิยิ้ม งะทำงะก่อนอ้าปากงะ เงี้ย ไหนให้วุ้นเหรอเอากุ้งให้ใคร ไหนงะก่อนยิ้มอุ้ยโอ้ยเปื้อนไม่เอา หยิบขึ้นมา
นี่
กุ้งกัดนะ
นี่เอาไปใส่จานเดิม
เอาใส่จานเดิมดีป่ะ
ไปเอาไปใส่เร็ว
เร็วนี่โอ้โห
เก่งนะเก่งนี่มาใส่
นี่ ไหนอะ อ๋อถ่ายเหรอ อ่ะไหนอู้ ไหนยิ้มก่อนยิ้ม กุ้งบอกวนร้อนพลอยร้อน เอ๊ะ ชบี้
อือหืออืมอืมอืม
ปาร์ตี้กุ้งปาร์ตี้กุ้งแม่น้ำ ที่ย่างเมื่อกี้ พลอย ไหนกุ้ง ไหนกุ้ง อ่ะนี่ ยิ้มก่อน ยิ้มดิ หนูจิ้มไม่ได้นะลูกเผ็ดเตรียมจิ้มตรงนี้ เอาจิ้ม กุ้งจิ้มน้ำหวานนะลูก เฮ้ยต้องหักอันนี้ออกให้น้องนะเนี่ยมันแหลมเนี่ยเดี๋ยวทิ่มลูก เนี่ยหักออกเดี๋ยวทิ่มอันนี้แยกเอาไว้
นี่ไงให้น้องเนี่ย
นี่ไหนดูดิให้มา ปล่อยนี่ อันนี้อ่ะนี่ กุ้ง กัด กัดก่อน เอาปะไม่เอาเหรอ น้องไม่กินนะดีแม่กินเอง ผักลวก เออพูดดิกุ้งพูดก่อนกุ้ง อุ้ยอุ้ยหมาดุแล้วนะ
เอาฟัง
อ๋อหมาห้าฝั่งนู้นแม่นะ เดี๋ยวมันจะอูมามินะลูก เต้นดิเต้นก่อนเต้นท่ากุ้ง
หัวอะไร
กุ้งกุ้งกุ้ง อันนั้นดึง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  เต้นท่ากุ้งเหรอ
การแกะถุง อ้าวอยู่